สวัสดีค่ะ สวัสดี student ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Teacher Sunantha ในรายวิชา Thai music จ้า แน่นอนนะคะในวันนี้มาพบกับ Teacher Sunantha แล้วนะคะ Teacher ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะมานำเสนอนักเรียนทุกๆคน อยากทราบแล้วใช่ไหมว่าวันนี้เราจะเจอกับอะไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว งั้นเราไปลุยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ teacher ก็จะพานักเรียนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับประเภทของเครื่องดนตรีไทยกันนะคะ ซึ่งเครื่องดนตรีไทยนั้นถ้าหากว่าเราแบ่งตามลักษณะการบรรเลงนั้น เราก็จะสามารถแบ่งได้เป็นสี่ประเภทดังนี้จ้า หนึ่ง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีด เป็นเครื่องสายที่มีกะโหลกเสียง และใช้นิ้วมือหรือไม้ดีดสายทำให้สั่นสะเทือนจนเกิดเป็นเสียงเช่น พิณ กระจับปี่ และจะเข้ เป็นต้น พิณ เป็นเครื่องสายที่มีสามสาย รูปร่างคล้ายกีตาร์แต่มีขนาดเล็กกว่า มักใช้บรรเลงในวงดนตรีโปงลาง ลำซิ่ง หรือวงดนตรีลูกทุ่ง กระจับปี่หรือพิณสี่สาย ตัวกะโหลกเป็นรูปวงกลมรี แบนทั้งหน้าและหลัง คันทวนเรียวยาว วัดความยาวทั้งคันทวนและกะโหลกจะมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร จะเข้ จะเข้เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย มีทั้งหมดสามสาย ทำด้วยไม้ท่อน ขุดเป็นโพรงอยู่ภายใน รูปร่างเหมือนจะเข้ทั้งตัว มีสายดีดอยู่ด้านบน สามารถบรรเลงด้วยการดีดตามแนวนอน สอง เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสี เครื่องสีเป็นเครื่องสายที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการใช้คันชักสีเข้ากับสายใน ทางดนตรีไทยเรียกว่าซอ ซอมีอยู่สามชนิดได้แก่ หนึ่ง ซอสามสาย ซอสามสายเป็นซอที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีน้ำเสียงไพเราะนุ่มนวล รูปร่างวิจิตรสวยงาม ถือเป็นเครื่องดนตรีชั้นสูงในพระราชสำนัก สอง ซออู้ ซออู้เป็นซอสองสาย มีเสียงทุ้มกังวาน ตัวกะโหลกทำด้วยกะลามะพร้าว สาม ซอด้วง ซอด้วงเป็นซอสองสาย มีเสียงแหลมก้องกังวาน ประเภทที่สาม เครื่องดนตรีประเภทตี เครื่องตีเป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงดนตรีด้วยการใช้ของสองสิ่งกระทบกันด้วยการตี นับว่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทเก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์รู้จัก เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงเล็ก ฆ้องวงใหญ่ กลองแขก และกลองทัด เป็นต้น ระนาดเอก ระนาดเอกเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่มีวิวัฒนาการมาจากกรับ ส่วนประกอบของระนาดเอกมีทั้งหมด สาม ส่วนได้แก่ ผืนระนาด รางระนาด และไม้ตี ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงใหญ่มีส่วนประกอบของฆ้องที่ประกอบไปด้วย ลูกฆ้องและวงฆ้อง ลูกฆ้องจะมีทั้งหมด สิบหก ลูก ทำจากทองเหลือง โดยใช้หวายโปร่งทำเป็นราง กลองแขก มีรูปร่างยาวเป็นรูปทรงกระบอก ขึ้นหนังสองข้าง โดยหนังนั้นจะขึ้นด้วยหนังลูกวัวหรือหนังแพะ กลองแขกหนึ่งสำรับจะมีทั้งหมดสองลูก เสียงต่ำคือตัวผู้ เสียงสูงคือตัวเมีย เครื่องดนตรีประเภทที่สี่ ประเภทเครื่องเป่า เครื่องเป่าเป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงจากลมเป่า เช่น ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยนก ปี่นอก ปี่ใน ปี่ชวา เป็นต้น ขลุ่ยเพียงออ เป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องเป่าชนิดไม่มีลิ้น ทำจากไม้ปล้องยาวๆ ด้านหน้าจะเจาะรูเรียงกัน เพื่อปิดเปิดในการเปลี่ยนเสียงโน้ต รวมขลุ่ยหนึ่งเลาจะมีทั้งหมด สิบสี่ รูด้วยกัน ปี่ชวา ปี่ชวาเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าชนิดที่มีลิ้น ส่วนประกอบของปี่ชวาคือ ตัวเลาจะทำด้วยไม้ทั้งเลา และลิ้นปี่จะทำด้วยใบตาลแก่
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกๆคนสำหรับความรู้ที่ teacher ได้นำมาเสนอในวันนี้ แน่นอนนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าประเภทของเครื่องดนตรีไทยนั้นมีทั้งหมด สี่ ประเภทนะคะ ก็ได้แก่ประเภทดีด สี ตี แล้วก็เป่านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ทั้ง สี่ ประเภทนี้ก็มีความสำคัญกับเครื่องดนตรีกับวงดนตรีทุกๆประเภททุกๆชิ้นเลยนะคะ ไม่มีเครื่องดนตรีชิ้นไหนที่มีความสำคัญมากกว่าหรือน้อยกว่ากันนะคะ เพราะว่าถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปนั้น ก็จะไม่เป็นวงนะคะสำหรับวันนี้ teacher นั้นก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกัน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมาเจอกับ teacher สุนันทาคนนี้ในเรื่องอะไรนะคะ แล้วยังไงก็ติดตามชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ